รุ่นนี้เป็นเสื้อนะคะพี่เป็นเสื้อผ้าสปันนะเนื้อผ้าเบาเย็นใส่สบายค่ะพี่ตัวนี้ผ้านะคะพี่ไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ยืดนะงานจะเป็นคอคอกลมแบบนี้นะคะพี่แต่งขอบสปอร์ตอย่างนี้นะแล้วก็แขนใหญ่ใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยนะงานเป็นของสาวอวบนะคะพี่ชายก็แต่งสปอร์ตแบบนี้แล้วก็ผ่าข้างสวยๆแบบนี้ค่ะผ่าข้างเล็กๆนะส่วนด้านหลังพิมพ์ลายให้อย่างดีแบบนี้นะคะพี่ตัวนี้เป็นผ้าสปันเนื้อผ้าเบาเย็นใส่สบายนะคะพี่ผ้าไม่ยืดและไม่มีซับในนะส่วนด้านหน้านะคะพี่เป็นแบบนี้นะตัวนี้นะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วนะคะพี่ความยาวยี่สิบหกนิ้วค่ะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปนะคะพี่ถึงใส่สวยนะเป็น feel ใส่สบายๆนะคะพี่งานเป็น free size มีไซส์เดียวนะคะพี่รุ่นนี้พิเศษให้พี่แค่หนึ่งสี่เก้าเท่านั้นพี่เอาไปแค่หนึ่งสี่เก้าค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่สั่งนะพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะพี่ขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องนะคะอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยสำคัญเลยพี่อย่าลืมจำรหัสนะจะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่จะเรียกว่าสีส้มนะพื้นจะเป็นสีส้มนะคะพี่และลายเป็นแบบนี้นะให้พี่แค่หนึ่งสี่เก้าเท่านั้นค่ะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่ จะขอเรียกสีกรมนะคะพี่ตัวนี้จะเรียกสีกรมนะพื้นจะเป็นสีกรมนะคะพี่และลายเป็นแบบนี้ค่ะพี่ สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีดำนะพี่พื้นจะเป็นสีดำนะคะพี่และลายเป็นแบบนี้นะให้พี่แค่หนึ่งสี่เก้าเท่านั้นและสีสุดท้ายนะคะพี่สีนี้พื้นจะเออตัวนี้จะเรียกสีม่วงนะคะพี่ตัวนี้จะเรียกสีม่วงนะพื้นจะเป็นสีม่วงค่ะพี่และลายเป็นแบบนี้นะคะพี่ให้พี่แค่หนึ่งสี่เก้าเท่านั้นนะคะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทน้องจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะรุ่นนี้เป็นเสื้อผ้าสปันผ้าดีมากๆเนื้อผ้าเบาเย็นใส่สบายค่ะพี่ผ้าไม่มีซับในนะเนื้อผ้าไม่ยืดให้พี่แค่หนึ่งสี่เก้าเท่านั้นนะคะพี่ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะพี่สีนี้จะเป็นสีม่วงนะ ถ้ารับสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะตัวนี้จะเป็นสีดำนะพื้นเป็นสีดำนะคะพี่ ถ้ารับสีนะคะพี่ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะพี่สีนี้จะเป็นสีม่วงนะ ถ้ารับสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะตัวนี้จะเป็นสีดำนะพื้นเป็นสีดำนะคะพี่ ถ้ารับสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะตัวนี้พื้นจะเป็นกรมนะ แบบนี้นะคะพี่ และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้ค่ะพี่พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะพี่ให้พี่แค่หนึ่งสี่เก้าเท่านั้นนะคะพี่งานมีสีสีแบบนี้นะคะพี่ สีสีนะ